ฉันไม่ได้ไม่ให้อภัยลุงนะ ฉันไม่ได้รับรักลุงแต่แรก และเรื่องมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ฉันพยายามแล้วพยายามอย่างที่สุดแล้ว ทุกครั้งที่ลุงพยายามจะเอาชนะใจฉัน ฉันพยายามที่จะบอกตัวเอง แต่ว่าฉันก็ทำไม่ได้ ฉันไม่มีทางทำได้เลย ฉันกุดดันไม่มีทางยอมรับลุง ให้มาเป็นสามีของฉัน อย่าบังคับฉันเลยนะลุง ลุงจะมาบังคับ ให้คนอื่นรักตัวเองไม่ได้ถ้าทำแบบนั้นมันก็จะมีแต่ความผิดพลาด ลุงได้พยายามเต็มที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ มันไม่ใช่แค่ความรักของเราอีกแล้ว สถานการณ์มันวุ่นวาย สถานการณ์แบบนี้ มันทำให้ฉันอยู่กับลุงไม่ได้อีกต่อไป รู้ไหม ชีวิตคู่นะมันเป็นวงจรนะฉันเข้าใจดี มันไม่เหมือนกับการที่เราขับรถหรูๆบนถนนนะ สามีภรรยาน่ะ มันเป็นเหมือนกับจักรยาน เราต้องช่วยกันปั่นให้วงล้อมันเดินไปข้างหน้า แต่ภรรยาของลุงน่ะ ฉันหมายถึงตัวเองนี่แหละตัดสินใจว่าจะเดินไปจาก ชีวิตคู่ของเราสองคน เหมือนที่ลุงทิ้งฉันไปหาอันตรายไงล่ะ ลุงน่าจะจำได้นะว่าลุงเคยทำอะไรกับฉันเอาไว้บ้าง และฉันไม่ได้ใจกว้างเท่าลุงฉันกดความรู้สึกแล้ว และไม่ว่าฉันจะเศร้าหรือว่าสุขฉันก็ต้องระบายออกมา ถ้ามีใครที่ทำให้ฉันต้องเสียใจฉันอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีหรือทั้งชีวิต
วิวาห์อลเวง จันทร์ถึงศุกร์เวลา 6:30 น.